นำเสนอครับนำเสนอมื้อนี้ก้อยไข่มดแดงในสิครัวแม่เป้ง ฝนกระตกเสียงอาจสิบ่ค่อยได้ยินปานใด ครัวแม่เป้ง กับก้อยไข่มดแดง หั่นหอมแดงใส่ก่อนครับ ฮึบ มักหอมหลายก็ใส่หลายๆนะครับถ้ามักหอม ผมใส่ทั้งหอมต้นหอมหัวสองอย่างใส่นำกัน มักหอมคือกัน ก็ได้ใส่หลาย แซ่บๆนำกันแซ่บๆนำกันพริกพริกแล้วแต่ไผมัก มักพริกหยังกระซังใส่มันไปโหลด พริกสีฟ้าผมบ่มีวันนี้ผมมีพริกขี้หนู นำพริกขี้หนูเหรอแทนมัน ใส่หลายตัวตัวตัวมันมีหยัง ก้อยง่ายๆ ก้อยไข่มดแดง ใส่พริกหอมแดงปลาแดกน้ำลงชูรสเบิดเท่านั้นแล้ว สูตรง่ายๆบ่มีอ่ะ วันนี้ได้ไข่มดแดงมางามขนาดสดๆเลย จากต้น คนขายคนเอามาขายถือกิ้งแห้งสดดีขนาด ถือกิ้งถือกิ้ง คุณภรรยาเพิ่นอยาก จัดให้เพิ่นก่อน วันนี้เพิ่นก็เป็นตากล้องล่ะผู้ถือถ่ายให้ผมบ่ได้ใส่ขาตั้งกล้อง เพิ่นเลยถือให้ขอบคุณเพิ่นหลายๆจุ๊บจุ๊บ อืม อืม เห็นบ่แบบใบ อืมแต่สีสันเพิ่มสีสันบ่แม่นหยังแบบใบใส่เพิ่มสีสัน อันนี้แบบเป็นหัวซื้อเพิ่นบ่ค่อยงามปานใดนี่เขาเฮ็ดแบบเป็นสีสัน พริกก็ใส่หน่วยใหญ่ก็ หั่นน้อยๆนึงหน่วยน้อยก็เด็ดใส่โหลด นี่ผมสิได้พริกใส่โหลดกันเป็นคำยำโมมโมมโมมใส่โหลด นี่ ใส่เป็นหน่วยเลยพริกขี้หนูนี่ โมมโมมใส่เข้ามา โอ้ยหั่นหอมแสบตาได้บัด แต่ความแสบบ่ต้องห่วงความแสบนะ สุดยอดนี่ สีเขียวเราไปลงว่าเป็นต้นหอมไม่แต่น้ำลงเดียวตาหลูบหรือว่าไงนะ
พอพอ
อืมสุดของได้ใส่มันเบิดนี่แหละเอาออกเบิดแล้ว
พอ เดี๋ยวพริกขั่วผงก็ใส่
พริกผงพริกผงใส่หน่อยเดียวมันใส่หลาย
อืมอย่าใส่เยอะแล้ว
ใส่นี่หลายหลาย ผักเขียวผักสดนี่แหละ
ข้าวคั่วกันนะ
พริก อืม ยอด ใส่ไฟโลด มักเผ็ดบนบ่ใส่มันก็คักเข้า นี่ นี่ สุดยอดสุดยอด ไปจังคนเลยคนเลยจังว่ากันจังคนเลยคนเลยเอาครัวก่อนเอาครัวก่อน ถุงหน่อยใส่ไปเลยเนาะ
อืม
มันมันหน่อยคนบ่
พอดี
แค่นี้นะ
อืม
อืมมันไม่พอดีหรอก
ก็เอาออกอีก
เอาถุงใหม่ดีกว่าแก้ถุงใหม่ดีกว่า
ขัวมาแต่บ้านพุ่นเด้อ
ว่ามันแต่บ้านมันแต่มุกดาหารหมดข้าวคั่ว
มาแต่มุกพุ่นเด้อนี่
ข้าวคั่วน้ำเข่าเด้อสิบอกให้ คั่วน้ำเนี่ยน้ำเข่าย้อนยังน้ำเข่ามาขัวยังใส่ข้าวคั่ว นี่แหละที่มาของข้าวคั่วน้ำเข่า เออนิดหน่อยเล็ดมุกนิดหน่อยมุกตายด่าน โอ้ยหอมขนาดข้าวคั่วบ้านเฮาเอาพอซ้ำหนึ่ง เอาเพิ่มความอร่อยนิดหน่อย ขาดบ่ได้ ใส่หลายถึงซอสโตะ ก็ น้ำปลาแดกขยกเขย่า นิดหน่อย ความแซ่บมันสิตามมาครับว่า เอาสอนขวดเลยมัน จะสอนดีวะกะก่อน ใส่หลายสีเข้ม หนึ่ง สอง สามพอก่อนกุลยกุลยบัดกุลยกุลยเดี๋ยวสิกุลยให้เบิ่ง
อื้อหือ พริกผงอ่ะ
เดี๋ยวกุลยจังหน่อยก่อนพี่ผงใส่ที่หลังแขน มันเข้าเนื้อก่อน กุลยแห้งบ่ได้ไข่มดแดงสิแตก เออคุณน่ะ มาเด้อมาเด้อไอ้กระไดบาน ที่หนึ่งของตำรับแล้ววะ พริกผงซะหน่อยครับพริกผงก่อนพอแล้วพอแล้วซ้อนหนึ่งพ่อวะแม่
อืม มันมันเผ็ดมันเผ็ด
เบิ่งพีพริกผง เว้ยแดงจึงคืน
มันสิแสบท้อง
ตอนเดียวพ่อ
ไข่นะห้ามเฮ็ดเผ็ดเออ
เพราะเดี๋ยวสีเสียของเนาะ
อืม พอพอ
พอพอพอเครื่องซ้อนไว้ซ้อนหนึ่งบ่ไหวละเดี๋ยวมันยำนัวโดดเนาะ แล้วพริกมันเผ็ดแห้งอีหลีนี่เป็นกระปุกกับพริก นะเพิ่มสีสันขึ้นมาแดงงามเป็นยังบาด ตักใส่จานครับว่าบาด พริกเขาดัก ตามผักแน่เนาะ รุ่นนี้ก็ต้องชิม จัดใส่จานอย่างสวยงาม เออผู้ใดอยู่ทางใดก็ฝ้ามาเด้อบาน มาท่านก็ได้กินมาบ่ท่านก็บ่ได้กินเพราะว่าสดกินกับเมียสองคนเบิดแอร์แซะ เห็นไหม นะเหลือแต่ขัวไม่เป้งละบานนี่เรียบร้อย ผัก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 